ปลาเพาะครับ ปลาเพาะขายกิโลจักบาทครับแม่ส่วนตรงนี้
120ค่ะ
120ครับผม
ขายถึงเลย
ครับตลาดนัดธาตุพนมครับผม
ซิมได้พี่ซิมได้
ปลามันครับผม ปลาคอครับ ปลาคอที่มันไซส์แล้วครับนี่เขาปลาคอปลาลุกครับผม บรรยากาศอาหารการกินครับอูเขาอูน้ำ ปลาคอทำแม่นะครับผม ปลาคอเป็นกิโลกิโลละ150 บาทครับผมสำหรับบรรยากาศอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับพี่น้อง อูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงอัน ปลาพี่น้องเพิ่นนำเข้าจากเมืองหนองบกครับผมบ่ว่าจะเป็นเมืองหนองบกเมืองตาก เมืองแขวงสะหวันนะเขตและก็เมืองปากเซครับพี่น้องอาหารการกินสองฝั่งโขงได้หลายครับ ปลาครับผม ปลาคอเพิ่นครับสนับผู้คนผู้สนับสนุนเพิ่นครับผมหลายแห้งอีหลีครับพี่น้อง มารออะไรเด้อพี่น้องเด้อตลาดนัดธาตุพนมครับ พ่อเขาเอิ้นต้นหยังพ่อเนี่ย
แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
ผักเกล เออผักเกลครับพี่น้อง
อ่ะไม่เปิดจนเนี่ย
โอ้เป็น
เอารถไป
ผักกินไว้ผักเกลถุงละหนึ่ง
ปั่น
ถุงละ100 บาทครับผม ปลาโทตะสะออนครับพี่น้องเบิ่ง ผัก ขึ้นทรายครับผมหน้าแล้วครับ โอคาหนูนาเจ้าเก่าครับผม หนูนา180 บาท ตัวละ180 170ไปแล้วแต่ใส่ หอยหอมครับหอยหอมหอยเดือครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวครับ หนูนาหลายครับช่วงนี้ฤดูกาลหนูครับพี่น้อง ตัวละ100 บาทเท่า มะเร็ง เฮ็ดครับ เมื่อคืนครับพี่น้องตลาดนัด ไทยลาวครับ ธาตุพนม จังหวัดนครพนมครับมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับผม ขายดีไปขายนะครับผม หนูนา หมกหอยเขียดครับ เขียด ถุงละ100 บาทวะครับหน้านี่
เขียดค่ะ
ถุงละ100 บาทครับผม หอย หนังเข้มครับ หนังเข้มวันนี้วันพระครับพี่น้อง บรรยากาศอาหารการกินปลาตัวพี่น้องปลาครับผมปลาย่อน ปลาย่อนเป็นจานเป็นจานเลยครับผม
น่ากลัวย่างย่าง
ผักปังย่อนงามมีผักปังมันละ10 บาทครับ บรรยากาศอาหารการกินครับผมสองฝั่งโขงครับพี่น้อง มักพริกโลละ50 บาทครับผมพริกตำสูงครับ หอมหัวใหญ่ครับพี่น้องหอมหัวใหญ่โลละ30 บาทถือว่าถูกอยู่ครับ บรรยากาศอาหารการกินสองฝั่งโขงครับพี่น้องอูเขาอูน้ำ ขิงครับผม มะเขือเป็นถุงเลยครับผม มะเขือ หอมแดงครับ มะนาว หนังเค็มครับผม โซนทางนี้ กะปูแล้วครับพี่น้อง กะปู ผักกะเลาครับผม ปลาแดกหอม ปลาแดกแซ่บครับพี่น้อง หลายครับพี่น้อง ปลาแดกหอมครับ โลละ 40 บาทแล้วครับนะ ทางลงเลยครับพี่น้อง ทางโซนทางเหนือเลยครับ ไข่มดแดงหรือว่าไข่ฝากครับผม โซนทางบรรยากาศกะปูครับ กะปูนะครับผม ตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้อง มีทุกวันพฤหัสบดีครับผม ปูบักกอกหลายแฮงครับ เขียดครับผม เขียดมันก็มีหลายครับผม เขียดจานๆ เป็นจานเลยครับผม น้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยเป็นมัดเลย โอ้ย เขียดน้อยเพิ่นเป็นคู่ คู่ละ 50 บาทบ่ครับแม่เนี่ย คู่ละ 50 บาทครับ อาหารการกินครับพี่น้อง ช่วงนี้ดูเขียดหลายหลายครับผม เขียดกะปูครับ เฮ็ดเป็นหนีบ เฮ็ดเป็นไม้หีบเบิดเลยครับผม เป็นไม้หีบก็มีครับผม
กูโทรหามึงตั้งแต่ดึกๆ พุ้น
ตั้งแต่คืนนี้คุณบอก แล้วทำไมกูเพิ่งหา
เขียดเขียว หอยครับผม มาตัวผักกาดดอกครับ ดอกใหญ่แฮงอีหลีครับ
มีปูมีปลาจ้า
บรรยากาศครับ ปลากุ้งมันก็มีครับ ข้าวโพดเพิ่นครับผม ข้าวโพดเป็นถุง ถุงละ 20 บาทครับ อาหารการกินโซนทางนี้จะเป็นหมากไม้ครับผม หมากไข่ครับ เป็นจานเลย หมากไข่เป็นจาน จานละ 50 บาทครับพี่น้อง จานหมากใจอยู่ อาหารผู้เฒ่าครับผม หมากไข่เพิ่น หมากไข่ บักทับทิมครับผม ถั่วดินหลายแฮงอีหลีครับพี่น้อง ถั่วดินเพิ่น หมากถั่วดินเพิ่นครับผม ถั่วดินกิโลละ 35 บาทเด้อพี่น้องเด้อ โซนทางนี้ถั่วดินเพิ่นหลายแฮงครับผม ถั่วดินครับ ถั่วดิน ข้าวโพดครับผม ข้าวโพดถุงละ 30 บาทครับ ข้าวโพดถุงละ 30 บาทครับผม กะปูนาครับผม กะปูนาเขียด เป็นคุเลยครับ เป็นคุละ 100 บาทครับ บรรยากาศครับ กะปูนา
ไตอยู่เฮ้ย
ปูหินครับ บ่แม่นปูนา ปูหินนี่เนาะแม่
ปูคาย เออ ปูคาย
ปูคาย
9 บาท
เจอกันครับพี่น้อง นะครับ กุ้งกะปูครับผม น้ำอ้อยครับพี่น้อง หลายแฮงอีหลีครับผม อาหารการกินครับพี่น้อง ป๊าดโธ่ ไข่ห่างเวียดนาม ไข่ห่างเวียดนาม เป็นถุงเลยครับ เด้อว่าไข่เวียดนามครับพี่น้อง น่องงัว น่องควายครับผม เป็นจานเลย ทางนี้กิโลละ300กว่าบาทเด้อพี่น้องเลย น้องวัวน้องควายมันครับหอยครับผมหอยจูบครับผู้ดมผักลางขมมันหลายหลายครับผมอาหารการกินครับ หลายแห่งอีดีพี่น้อง ผักลางขมเพิ่น ซ้อนน่องนะครับผมนี่ น้องงัวครับ ยังสดๆอยู่เลยครับพี่น้องโอ้ยทุน ปลารสปลาหลาดครับ เท่า ไข่มดแดงมันครับผม ปลาเนื้ออ่อนอีเมแล้วครับผมเจ้าเก่าครับผมปลาเนยอ่อนนะครับ
เดียวค่ะร้อยเดียวค่ะ
ครับปลาเนื้ออ่อนตลาดนัดธาตุพนมครับพี่น้องปลาเนี่ยปลาย่อนครับ ปลาย่อนอีเมแล้วครับ
70ปลานี่นั่น
ปลาเนื้ออ่อนเนาะแม่เนาะ
ปลาเนื้ออ่อนค่ะ
ครับปลาเนื้ออ่อนพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้อง บรรยากาศอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับผม โซนทั้งนี้สดๆครับ ปลาย่อนครับ
พักอีกทุกค่ะ
อาหารการกินครับพี่น้องคั่วให้สดๆไปเลย สนับสนุนนะครับมันส่วนทั้งนี้แย่กันนะครับคนหลายแห้งอยู่ครับพี่น้องส่วนทั้งนี้มื้อนี้ บรรยากาศครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมเขียดครับผม เขียดบักหอยครับหอยทรายครับผมส่วนทั้งนี้หอยทรายเขียด โอ้ยหลายพี่น้องเลยเขียดคนดินแลวๆๆอยู่ เป็นถุงเลยครับผม ถุงละ100 บาทครับพี่น้อง อาหารการกินครับอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับผม เขียดหลายครับบักเขียดมักทั่วดินครับ อูเขาอูน้ำเพิ่นครับผมมักเกาลัด ไปปลาครับผม ปลาลุกเพิ่นครับผม ปลาลุก แม่ค้า นะครับ ตลาดนัดไทยเราครับพี่น้องปลาตัวบางสม หมูปลาเพิ่นครับผม สมหมูปลาบาง ข้าวหลามครับมาข้าวหลามใหญ่ครับพี่น้องอาหารการกินครับผม บางใหญ่ปลาตัวบาง150พี่น้องตัวใหญ่ๆครับ ใหญ่ดีครับ บรรยากาศอูเขาอูน้ำครับหลายแห้งครับข้าวจีปาเต้ครับพี่น้อง ข้าวจีปาเต้บักเกาลัดครับเขียดแห้งครับเป็นถุงถุงถุงใหญ่ๆถุง200 บาทครับผม อาหารการกินอูเขาอูน้ำสองฝั่งโขงครับผม บรรยากาศครับ บังขลามบังใหญ่ๆ150 บาทครับ ครับ
ร้อยเดียว
นี่ไม่มีหลายไซส์นะครับพี่น้อง เลือกได้ครับพี่น้องเอ้ย เลือกได้ครับผม ข้าวต้มครับ ข้าวต้มหมูครับ โซนเขียดแห้ง แมงแคง ข้าวสารครับผม อาหารการกิน อู่ข้าวอู่น้ำสองฝั่งโขงครับพี่น้องเอ้ย หลายหลายครับ บรรยากาศครับ หมากเกาลัดครับ หมากเกาลัด หมากแอปเปิ้ลครับ หมากแอปเปิ้ล หมากทับทิมครับผม หน้าร้านครับพี่น้อง บรรยากาศครับผม แคนตาลูปครับผม บักแคนตาลูปกิโลจักบาทครับแม่ โลละ 20 บาทบ่ โอ้ ครับพี่น้อง บักแคนตาลูปครับพี่น้อง กิโลละ 20 บาท โอ้ย แคนตาลูปหวานครับผม ผักกะเหล่ากำละ 10 บาท อีแม่นะมาอุดหนุนในหลังเทศบาลครับพี่น้อง มาอุดหนุนแม่นั่นแหละครับ หลังเทศบาลเลยครับผม บักเขือมีแต่แนว 10 บาทครับผม ป๊าดโธ่พี่น้อง อู่ข้าวอู่น้ำ อาหารการกิน ส่วนหลายจะเป็นโซนเมล็ดผักครับผม โซนทางนี้ ผู้สนับสนุนเพิ่นครับ <laughs> แม่นอะไรทั้งไม้กวาดครับ มะขามหวาน ข้าวโพดครับผม โอ้ โซนทางนี้ ส่วนหลายจะเป็นต้นโซนเกษตรกรครับผม โซนทางนี้ หลายผักหอม หลายแฮงครับ โซนผักหอมล่ะครับ โซนทางนี้ โซนต้นบักพริก ผักหอมบัวเลย ศูนย์เกษตรกร เว้าง่ายๆครับพี่น้อง ใกล้ 14 กุมภาแล้ว ถูกดีครับพี่น้อง เครื่องปลูก
เริ่มต้นที่ 300 บาทนะครับ
ปลาตัวหลายแฮงครับ
ประหยัดกรอบพร้อมดี
ปลาดุกปลาค่อครับ ปลาดุกขายกิโลจักบาทได้หนานี่
150
150 ปลาค่อเด้ครับ
120 จ้า
ปลาค่อโลละ 120 ครับพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นได้เลยครับ ตลาดนัดไทยลาว สูงเล็กๆครับผม บรรยากาศครับพี่น้อง อู่ข้าวอู่น้ำสองฝั่งโขงครับผม บรรยากาศครับ หลังเทศบาลครับพี่น้อง หมากพริกเป็นถุงเป็นถุงเลยครับผม ป๊าดโธ่พี่น้อง มีทั้งแบก มีทั้งหามครับผม มะขามหวานครับผม มะขามหวานเป็นถุงเลยครับพี่น้อง เป็นถุง ถ้าเป็นกิโล กิโลละ 70 บาทครับ กิโลละ 100 แล้วแต่ไซส์ครับผม มะขามหวานโซนเท่านี้ บรรยากาศครับ โลละ 150 บาทครับ มะขามหวานโซนอันนี้ แล้วแต่ไซส์ครับพี่น้อง อาหารการกิน มะขามหวาน
เลือกได้ เลือกได้แต่
มะขามหวานเหมือนครับผม โซนในโซนไหนจะเป็นมะขามหวาน หมากส้มครับ ขามหวานหมากส้มหลายครับพี่น้องเอ้ย ส้มโลละ 100 โลละ 20 บาทครับพี่น้อง บรรยากาศครับโซนตรงนี้ โลละ 20 บาท แล้วแต่ไซส์ครับผม สายน้ำผึ้งโลละ 40 บาทครับ ข้าวอู่น้ำครับ มะม่วงครับ กิโลละ 25 บาท แอปเปิ้ล ทับทิมครับผม ตะโซน
ชิมเลยบ่ครับ โล 130 ครับ เลือกได้จ้า เลือกเลย ชิมเลย ชิมเลย
แม่ค้าน้อยตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมครับผม บักพริกกิโลละ50 บาทครับผมถูกๆครับพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวครับพี่น้องบ้าโถ มักสะดีหวานว่าข้าวโพดครับ
จับบัดคือบัดทึกส่งกี่ไลตายไทยวัยรุ่นเลย
50 บาทป่ะล่ะ
เกลือเด้ งามคือเฮาใครละบ่
ครับ
หยัง
อาหารโอ้เขาโอ้น้ำสองบะโขงมัก
กี่ไล
เป็นถุงเลยครับพี่น้องมักนาวครับผม
เด้เมื่อยนะ
มะนาวครับไม้กวาดไอ้นะ50 บาทครับได้แล้วบางทีน้องอุ้ยแต่เสียอ่อนของกินมาครับผู้สนับสนุนนะครับผม เต็มพุ่นมีทั้งหล่อเข็นครับผมบรรยากาศ <laughs> นี่หลายๆเนาะแม่เนาะ โอ้ยพุ่นแม่ดันพระหอม หอมบัวแขกครับผมหอมบัวแขกกิโลซื้อกิโลเป็นถุงว่าแม่เนี่ย หรือถือเป็นกิโลโอ้กิโล40 บาทเนาะ โอ้โลละ45 บาทครับพี่น้องหอมบัวแขกหอมแขกครับ บรรยากาศมะนาวครับผมมะนาวข้าวจีครับผม บรรยากาศครับ ตลาดนัดไทยลาวครับตลาดนัดไทยลาวมีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับผมมี2วันครับผม ธาตุพนม บรรยากาศอูเขาอูหนามสองฝั่งโขงครับ พี่น้องถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไอซีเอ็มเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่นะครับผมคลิปนี้เอาไว้สนิทคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
ขึ้นตลาดเถอะ